สถานีวิทยุ เก้าสองหนึ่ง สำนักงานภาค ห้า หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา ร่วมกับกองพลทหารม้าที่หนึ่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และองค์การบริหารส่วนตำบลนาแซง จัดงานวันเด็กแห่งชาติตามแนวประชารัฐ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของตนเองว่าเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของประเทศ และสร้างเสริมพัฒนาการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน โดยกิจกรรมในงานมีการจัดนิทรรศการ จากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนกว่า สามสิบ บูธ กิจกรรมการแสดงบนเวที การแสดงชิงตัวประกันจากสถานีแรงงานภูหมันขาวของกองทัพอากาศ การแสดงนิทรรศการรถยานเกราะจากกองพลทหารม้าที่หนึ่ง กองพันทหารม้าที่ยี่สิบแปด การแสดงนิทรรศการอาวุธยุทโธปกรณ์จากกองพันทหารปืนใหญ่ที่สามสิบการประกอบอาหารจากรถสนามจากกองพันทหารช่างที่แปด การแสดงชุดเคลื่อนที่เร็วบรรเทาสาธารณภัยจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหก สำนักงานภาคหนึ่ง การแจกของขวัญและขนมให้กับเด็กและเยาวชน การจับฉลากของรางวัลในพิธีเปิดงาน มีนายวรพจน์แววสิงห์งามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธาน มีประชาชนและเยาวชนเข้าร่วมงานกว่า แปดพัน คนพร้อมทั้งมีการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งเทิดพระเกียรติระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ซึ่งผลการแข่งขันการประกวดร้องเพลงเทิดพระเกียรติ วส เก้าสองหนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในระดับประถมศึกษาชนะเลิศได้แก่ เด็กหญิงวนัญญาลือกิจ จากโรงเรียนบ้านดอนสว่าง อันดับที่สองได้แก่ เด็กหญิงออนปริยาเพ็ญงาม โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า อันดับที่สาม เด็กหญิงคณิษฐาแก้วตา โรงเรียนบ้านสงเปลือย ส่วนในระดับมัธยมศึกษาชนะเลิศได้แก่นางสาวสุนิดาทุเรียนไทยสงฆ์ อันดับสอง เด็กหญิงอภิสดาทองศรี โรงเรียนเมตตาวิทยา อันดับสาม เด็กหญิงสุขสิริจิตรัตน์ โรงเรียนหล่มสักวิทยาคม พร้อมทั้งมีการถ่ายทอดเสียงจนจบพิธี ณ สนามหน้าสถานีวิทยุ เก้าสองหนึ่ง ตำบลนาแซง อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์
อย่า